เที่ยวกันบ้างครับ ทางด้านของเทศบาลนครเชียงรายครับ มีการจัดตลาดประชารัฐของดีนครเชียงราย ม่วนจอยเดินจิม ผลไม้ถิ่น สับปะรดลิ้นจี่เจียงไฮ้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่สวนตุงและโคมนครเมืองเชียงราย นายพุทธิพงศ์ศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เปิดโครงการตลาดประชารัฐของดีนครเชียงราย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ม่วนจอยเดินจิมผลไม้ถิ่น สับปะรดลิ้นจี่เจียงไฮ้ โดยมีนายวันชัย จงสุธานามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย นำหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมงานอย่างคึกคักครับ
นายวันชัยจงสุธานามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงรายกล่าวว่าเทศบาลนครเชียงรายจัดโครงการตลาดประชารัฐของดีนครเชียงรายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นกิจกรรมม่วนจอยเดินจิม ผลไม้ถิ่น สับปะรดลิ้นจี่เจียงไฮ้เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์สินค้าเกษตรผลไม้และสินค้าประจำจังหวัดเชียงรายให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย สามารถกระตุ้นการบริโภคและการขยายธุรกิจนำไปสู่การสร้างรายได้เพิ่มมูลค่าสินค้าให้กับเกษตรกร ชุมชน และผู้ประกอบการอย่างยั่งยืน
ภายในงานก็มีการจัดจำหน่ายสินค้าด้านการเกษตร ผักปลอดสารพิษ ผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงราย สินค้าโอท็อปจากวิสาหกิจชุมชน สินค้าพื้นเมือง สินค้าขึ้นชื่อประจำจังหวัดเชียงราย รวมไปถึงอาหารและเครื่องดื่มต่างๆ มากกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า และมีกิจกรรมบันเทิงจากวงดนตรีศิลปินในท้องถิ่น โดยงานนี้จะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ